สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปซื้อของกันนะคะทุกคน ไปค่ะ โอ้ อันนี้ก็เป็นช่วง Summerland ก็คือช่วงหน้าร้อนทุกคนพักผ่อนนะคะ มาหาครอบครัว โอ้คึกคักมากวันนี้ วันนี้เราก็มากับตีน้อยนะคะทุกคน เรือมีสามลำใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนกันเห็นไหมคะเรือลำที่สามอันนี้ก็น่าจะไปซุนดะนี่นะคะ ไปค่ะ
Ja, det Nej, jag vet, jag vet.
ไปค่ะ มาเห็นตาฟาสกันเถอะเราก็จะเดินไปนะคะเนี่ยนะคะจำได้ไหมที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่เรียนของตี๋มายเองนะคะ วันนี้เราก็มาซื้อของนะ เท่าจำเป็นเนาะอะไรหมดเราก็ซื้อไปนะคะทุกคนไปค่ะมามานาตาเลีย
Mamma fine
นะ
Mamma, jeg
คำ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 มามาซาริยักกับอะไรนะลูกชายหนาวแล้วนะคะ
Ljós,
โอ้
Sonur.
ไปค่ะทุกคน โอ้โห อันนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารนะทุกคน หอม ลูกตะกอดแต่ภาพสั่นนิดนึงนะคะทุกคนไปค่ะเราเดินโก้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 ไอตีน้อยดูนะคะ บอกให้เอาเสื้อกันหนาวมา ฝนตกมันจะเย็นๆเอากี่นาทีดีทุกคนไปค่ะนี่จะโซกันเปียดอกแล้วได้คิดทุนโอ้ยอย่าไปไหนพี่กูชายก็จะกอดแต่มาม้าอย่างเดียวค่ะโอ้รูปนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เขาวาดนะคะศิลปะมากๆเลยเห็นไหมสวยเวอร์เลยค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านแขกนะคะ ไปค่ะ โอ้ผลไม้เห็นไหมคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ น่าอยู่นะคะ ไม่วุ่นวายนะคะ สะอาดสะอ้าน ก็จะเป็นร้านไทยก็มีนะคะ อันนี้เขาก็รื้อแล้วนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างหนึ่งตี๋มายด์ก็ไม่รู้ไม่รู้นะคะ ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยอย่างพี่น้องเมื่อย ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อ่ะสามนาทีแล้วนะคะ เอากี่นาทีดี จะให้มันครบแปด เอาสักห้าแล้วกันกลัวทุกคนเบื่อนะคะทุกคน ไม่มีอะไรเนาะ โอ้ยพามาเบิงตึกมาเบิงรถนี่บอกว่าสันบ่แม่นพี่น้อง เอาลูกชายกับยังตัว ขึ้นไปนี้ก็เป็นโรงเรียนอีกนะคะ โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนที่ตี๋มายไปนะคะ ที่เขาส่งไปก็จะไปอีกนึง
Mama,
นะคะ
går vi där på det var syskon?
อย่าอย่าอย่าอันผู้ใดปึกนะคะเขาเจ้าก็สิส่งไปทางพุ่นนะผู้ใดเก่งเขา เจ้าก็สิส่งมาทางนี้นะคะ
Oh ja, hier. Yeah.
ตี เอาถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้โห นี่นะคะเราก็ให้ดูนะคะนี่ชุด ชุดเอ่อ ชุดเที่ยวดูอันนี้ก็คือชุดประจำชาติเขานะคะ ทุกคนแพงมากๆเลย นี่นะคะไปค่ะ เราเชื่อว่าตี๋น้อยมันจะมาซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย ตี๋น้อยเล็งแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ร้านไทย ไฮไฮ
อันนี้น้ำตาลอเมริกาเหรอดันดัน
สวัสดีจ้าพี่กาย <laughs> โอเคนะคะดังนั้นก็เจอกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ อุ้ย เอาให้มันถึงห้า ห้านาทีนะคะทุกคนดู ร้านเขาใหญ่ ร้านไทยใหญ่มากเลยนะคะดูค่ะ นี่นะคะประมาณนี้ เที่ยวดอกแฟนตะวงแล้ว เย้ โอ้ข้าวเป็นกระสอบเลยทุกคน ไม่มีรถเข็นย่า ปิดมานะคะ โอเคนะคะทุกคน โอเคค่ะ